สวัสดีครับวันนี้จะมานำเสนอนะครับ กับกระบะสี่ประตูเกียร์ธรรมดาครับปีใหม่ๆเลยครับตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า กับ เอ็น พี สามร้อย นะครับตัวนี้เป็นตัว ปี สองพันสิบเก้า เครื่องยนต์ สองจุดห้า เทอร์โบ คันนี้ จุดเด่นคือได้ไมล์ไมล์น้อยมากนะครับไมล์วิ่งไปเพียง สามหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะครับไมล์รถเต็นท์เราไมล์แท้นะครับสามารถนำไปตรวจเช็คที่ศูนย์ได้เลยทุกคันนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาพาชมกัน รอบรถนะครับตัวนี้เขาได้เป็น Minor Change นะครับเขาให้ไฟหน้าเป็น Daytime Running Light มาแล้ว กับล้อแม็กอลลอยขอบ สิบแปด หล่อๆเลยนะครับ แล้วก็ได้ลายสติกเกอร์แต่งมาจากโรงงานแล้วนะครับ สีบรอนซ์ สวยงามครับใหม่มาก ใหม่ ต้องน้องป้ายแดงได้เลยนะครับคันนี้ มากระบะท้ายนะครับ แต่งลายสติกเกอร์นาวาร่าสวยๆนะครับ นี้บอกก่อนนะครับเดี๋ยวมีโปรโมชั่นช่วงท้ายคลิปมาให้นะครับ นี่มาไลฟ์เองไม่ได้ไลฟ์สดมานานแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามีโปรโมชั่นทีเด็ดมาให้นะครับ สำหรับคนที่ดู ไลฟ์ผ่านไลฟ์นี้มาเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมจัดโปรโมชั่นแบบหนักๆให้เลย สวยมากครับใครที่กำลังมองหารถสี่ประตูยกสูงนะครับ ตัวนี้เป็นยกตัวยกสูงนะครับคาลิเบอร์ ยกสูงจากโรงงาน มาให้ดูรอบคันก่อนเดี๋ยวค่อยไปดูด้านในนะครับ ฟรีดาวน์นะครับ จัดเต็ม ฟรีดาวน์จัดเต็ม ออกง่ายอนุวัตอนุมัติไวนะครับ หรือจะซื้อสดก็มีส่วนลดให้นะครับ ได้ทั้งสองแบบนะครับพร้อมจบทุกเงื่อนไขนะครับหรือว่าใครที่จะมีรถมาตีเทิร์นนะครับเราก็พร้อมตีราคาให้แม้ว่ารถของท่านจะติดไฟแนนซ์อยู่เราก็สามารถปิดให้ได้นะครับไม่มีปัญหานะครับใครที่สำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยนรถใหม่นะครับ คุยง่ายนะครับแต่เราอะครับมาปรึกษาก่อนก็ได้นะครับยังไม่ต้องออกรถก็ได้นะครับพูดถึงรถทุกคันนะครับปรึกษาไว้ก่อน แล้วพอเมื่อไหร่ก็มาออกก็ได้นะครับ ไปดูด้านในเลยไหม เข้าไปดูด้านในกันนะครับ ตัวนี้บอกก่อนนะครับว่าเขาหุ้มเบาะหนังมา แบบเอาออกได้นะถ้าไม่ชอบก็เอาออกได้นะครับแต่เบาะจริงๆเขาเป็นเบาะผ้านะครับ เขาเป็นหุ้มหุ้มตัวแต่งมานะครับ เอ็น พี สามร้อย ของเขา แต่ที่ถ้าใครไม่ชอบอยากได้เดิมๆก็ถอดออกแค่นั้นเอง ไม่ยากเลยนะครับ มา สวยงามครับ คันนี้ก็ได้จอวิทยุเครื่องเล่นมาจัดเต็มบลูทงบลูทูธมีให้แล้วนะครับ ก็มัลติฟังก์ชันก็มีสองอย่าง มาให้ ปรับเรื่องโหมดเครื่องเสียงเรื่องการโทรศัพท์อะไรก็ด้านนี้ก็ได้ เป็น push start นะครับ เกียร์เป็นเกียร์ manual เกียร์ธรรมดานั่นเองนะครับ เกียร์ธรรมดา เพดงเพดาน ใหม่เอี่ยมมาก เห็นไหมเนี่ย เพดานใหม่เลยนะครับรถไมล์สามหมื่นโลอ่ะมาดูเลขไมล์หน่อย เลขไมล์นะครับไมล์แท้นะครับรถปีสองพันสิบเก้ากับไมล์เพียง สามหมื่นหกพันสามร้อยยี่สิบหก โล แล้วก็ซื้อรถกับเรานะครับ หายกังวลนะก่อนปล่อยรถผมเข้าศูนย์ให้ อย่างคันนี้ศูนย์รถนิสสันก็เข้าศูนย์นิสสันให้เลยนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ที่ศูนย์ให้นะครับตรวจเช็คเบื้องต้นให้สบายใจได้นะครับแล้วก็สำหรับคันนี้เรามีรับประกันหลังการขายให้หนึ่งปี รับประกันในที่นี้ก็คือเครื่องยนต์กล่อง อี ซี ยู และก็ตัวเกียร์นะครับเรารับประกันให้หนึ่งปีเลยไม่ไม่ได้พ่วงกับบริษัทใดๆบริษัทรับประกันใดๆนะครับเรารับประกันของเต็นท์เลยให้หนึ่งปีนะครับ คุ้มมาก เหมือนซื้อรถใหม่เลย ราคาสุดคุ้ม แจคีเลสมีให้สองดอกนะครับ ครบครบ บุกสวงสวิตมีครบนะครับ ใครได้ไปคุ้มมากคันนี้ แล้วเราตั้งไม่แพงด้วยนะ คันนี้เราตั้งราคาเพียง คันนี้เราตั้งถูกมากเราตั้งเพียงเดี๋ยวเราไปบอกท้ายคลิปแล้วกัน สวยมากนะ สวยไหมตากล้อง รถใหม่มากเลยนะครับ มาบอกราคากันเลย ราคาไม่ถึง ห้าแสน นะครับ กับรถปี สองพันสิบเก้า ไมล์วิ่งไปเพียง สามหมื่น โลนะครับ ต้องย้ำอีกครั้งว่าไมล์แท้ไมล์ สามหมื่น โลนะครับ เราตั้งราคาเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ถูกมาก ตอนแรกความจริงนะ ในท้องตลาดมันต้องมีเลขห้า ห้าต้นๆเนาะ ในท้องตลาดทั่วไป แต่ไม่รู้ว่าจะได้ไมล์น้อยขนาดนี้ไหม แต่ผมตั้งไม่ถึงเลขห้า คือ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน แล้วก็มีโปรโมชั่นให้อีก โปรโมชั่นนี้นะครับ สำหรับคนที่ดูไลฟ์สดนี้มาเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะดูผ่านรถย้อนหลังหรือว่าดูตอนนี้นะครับ เราจะ ให้เป็น gift voucher ส่วนลดเพิ่มไปอีก หนึ่งหมื่น บาท อ๋อ ราคานะครับ ถือว่าถูกแล้วนะครับ แต่ผมให้ gift voucher อีก หนึ่งหมื่น บาท ก็เท่ากับลดจะเหลือราคาเพียง สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท คุ้มมากนะครับ แล้วพร้อมเข้าศูนย์ให้ด้วย แล้วก็แถมช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง ปีนะครับ แล้วก็ ของแถมมากมายครับจากทางเต็นท์นะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันหน้างานได้นะครับ พร้อมจบทุกเงื่อนไขนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ คุยง่ายอยู่แล้วนะครับ ผมไม่ว่ากับผมหรือว่าทีมขายของเรานะครับ สามารถมาปรึกษาเรื่องสินเชื่อหรือว่าอะไรมาได้นะครับ แล้วก็ เรามีรถนะครับ ผมจะบอก present ว่ารถ ในเต็นท์ของเราเนี่ย เอ เค คาร์ สาขาหน้าโรงปินนะครับ ประมาณเกือบร้อยคันนะครับ ท่านอยากได้รถไหนนะครับ เด้งแชทเข้ามานะครับ เรามีทีมงานตอบให้แทบจะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ถ้าตอบ อาจจะมาดึกหน่อยก็ตอนเช้ามาเราก็จะรีบตอบให้ทันทีเลยนะครับ ก็ มีอะไรก็สอบถามมาได้นะครับ อยากได้รถประมาณไหนตัว เก๋งเล็ก อีโคคาร์ รถซิตี้คาร์ รถกระบะ รถ พี พี วี เอส ยู วี มีหมดนะครับ รถตู้ก็มีนะครับ เรามีทุกทุกแทบทุก segment ของรถให้เลือกเลยนะครับ ก็ยังไงก็เด้งแชทมาได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ฝากเจ้า เอ็น พี สามร้อย Navara เอ็น พี สามร้อย ปี สองพันสิบเก้า เครื่อง สองจุดห้า เทอร์โบนะครับ ไมล์ สามหมื่น โลไว้ด้วยกับราคาเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถือว่าคุ้มค่ามากนะครับ ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ รถไมล์น้อยไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะครับ มีมาก็ไปไวนะครับ ยังไงก็รีบมาจับจองกันนะครับ ยังไงวันนี้ผมก็ฝากเต็นท์รถ เอ เค คาร์ สาขาหน้าโรงเรียนปินไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสจะมาไลฟ์บ่อยๆนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ